กระเบนมาเลยครับ
แชมป์ตายอีก
เราลุ้นกระเบนครับ ตัวที่สองของ ปีนี้
ฤดูกาล
วานได้แล้วตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่ต้องงัดปล่อยธรรมดาเนี่ยมันก็ร่อนขึ้นเองอ่ะใจเย็น ท่านี่มันท่าปลานี่หว่า ไอ้แมน ซ้ายด้วยนะ
พี่เจ๋
ขอโทษครับนะ ไหนก็ได้นะ
<laughs>
น้าถ่ายนะไกลเลยอ่ะ
มาแล้วครับค่อยๆขึ้นมาครับ
อ่า ตกคันถ้าตกน้ำไปเลยอะไรวะ
เอ้ยมันค่อยๆมาแล้วเนาะสายใหญ่ตัวเนี้ย เขาหลุดมาแล้วครับกระเบนครับกระเบนใหญ่ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ
เอาลงไปเลย นี่ไหลมาเนี่ย
เราถ่ายให้มาถึงนี่ก่อน
ครับอ่ะ
เป็นมือขวาวันนี้ได้กินไปเลยเนี่ย
กี่โมง
นี่ นี่ครับตัวจริงครับเซียนกระเบนครับ หนึ่งช็อตครับเมื่อวานนี้ สวยงาม กระเบนใหญ่พี่ใจเย็นนะ
ขึ้นมาด้วยนะผานบิดหมด
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ
เดียวทำให้คันเดียว
ถ้ามันไม่ขึ้นจากไหลมันมันเหนียวจังเลยตัวเนี้ยเลย ใหญ่เลยดิ
ตัวใหญ่
ว่าเดี๋ยวปลาอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
ลาหู
พูดไปทั่วไปทางหู
ดูดไปแล้ว
ใจเย็นนะพี่
ขาดเลย
ติ๊ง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 พี่
เมื่อวานตัวน้อยรอบเหมือนกันเลยที่เดียวนะเขารอบ จบนะอันนี้ก็ติดเนี่ยเอาขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลย ติดปลาแล้วขึ้นเลย
นะครับมาแล้วค่อยมา
ติดปลาเนี่ยติดอยู่เนี่ยติดอะไรเนี่ย
ร้อนมาแล้วครับร้อนขึ้นมาแล้วครับ
ครับครับ
<laughs> ผมลงบ่อย เบนมาแล้วครับ ตัวใหญ่เปล่า
ใจเย็นดิดีดีดีขึ้นมาอย่างนี้แล้วปลาไม่เกี่ยวกันแล้วอันเนี้ย
ดีได้ดีเปล่า ค่อยปิ๊งปิ๊งนะพี่
ค่อยดีๆขึ้นมามันขึ้นแล้วน่ะดีขึ้นมาเอง
ค่อยปิ๊ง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 เรานะขึ้นหน่อย
แชมป์จับไปแล้วน่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้มันให้มันขึ้นธรรมชาติหน่อยพี่ ผม ค่อยฝืนมันขึ้นมาค่อยๆนะใจเย็น
โอ้ยเยี่ยมใหญ่นี่หว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลอกซ้ายขึ้นมาด้วยเลยอ่ะ
โหตัวนี้ใหญ่ว่ะ
ไอ้เหี้ยกูว่ามึง
วิจัมโบ้
วะ พูดเลยอ่ะระวัง
โหตัวใหญ่พี่ ไม่ต้องห่วง
โอ้ ย
โหตัวใหญ่ครับตัวนี้
ยอดไม่ใช่อ่ะคืนด้วย
ของจริง
เอาเชือกไว้ วางตรงนั้นแหละวางตรงนั้นแหละ
ถ่ายรูปบอกมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาดูโอ้
สวยงามมากครับ
ขึ้นเลยว่ามันไม่เข้าสักทีวะ
นี่กล้ามขึ้นเลย
นี่แหละพี่ที่ขาดเนี่ย
ไม่ใหญ่เลยนะถามดิแต่มัน
สายสองเนี่ย
ขนาดนี้ไหมเนี่ย
แชมป์แชมป์ถือไว้นะพี่ปลดแป๊บ
โลกว่าเลย
โอเคพี่
ใครมาเครื่องขายไปแล้ว อย่าให้หลุดนะแชมป์
มันต้องห่วงพี่ ของใหญ่ครับ
โอ้ยแล้วกินไม่ไม่กลืนเท่าไหร่เลยเฮียรีบวิทย์เมื่อกี้
คืนไปน่ะ
ไม่กลืนแล้ว
ไปสายไปไกลๆเลย เออ
ร้อยให้หน่อยพี่
ดูไม่รู้ร้อย
วางหางนะโหของใหญ่ตัวเนี้ย
ได้ไหมล่ะ
พี่ดูมันจะแทงผมตอนผมบีบอะ
เอาสึกเหลือเส้นเดียวที่ครับ
ตอนนี้ก็เบนออก
นี่นี่เอาเส้นตัดเส้นนี้ออก
นี่ตกยังไงน้องกูเพิ่งได้นะกูตกไปชิบหายพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันไม่กินมาตรงนี้
ก็อย่าลืมนะจ๊อบ
ของจริง
ก็ได้เนี่ยมีที่ให้ตกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเกี่ยวน้ำเนี่ย
จ๊อบ เสื้อ ที่ได้มาได้ไว้แล้วลูกแก๊งพิงนั่นแหละ
ของจริงนี่ว่า
ของจริงพี่เสียงกระเบน
ข้างตรงไหนก็อันนี้ร้อยไปเลยข้างไหนก็มันหน่อยเดียว
มันไม่ขึ้นเลย
เหมือนก็ได้พี่มาพี่ร้อยนะผมจะผมจะปล่อยนะ
เข้าซ้ายนู่น
เดี๋ยวรอบหน้าพี่ขับต้องเอาเกงไว้ผมแน่เลย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมคิดว่ามันใหญ่อย่างนั้นเนาะ
มันจะแทงใหญ่ดิพี่ไซส์สองอ่ะ
ได้ได้น้องขึ้นมา โลกว่าลงสองโลอ่ะ
เนี่ยพี่เหยียบไว้พี่เหยียบเหยียบให้แน่ไหม
เวน
เดี๋ยวมันจะเล่นผม
ใหญ่
ใกล้ๆสองโลเลยเนาะ
ใหญ่มากตัวนี้เคยตกได้ใหญ่กันนี่เลย
เนี่ยที่ขาดอย่างเงี้ยพี่
ที่ขาดขาดก็คงจะไซส์
ลงสองโลอ่ะ
ครับ
นี้เนี่ย
หาย
ฝืนหน่อยปึ้ง ฝืนหน่อยปึ้งถ้าไซส์อย่างเงี้ย
เออเออเออโอเคโอเค
ตัวนี้มันที่หลุดบ่อยอ่ะ ตัวนี้มันอ่ะ
เฮีย
หลายตัวพี่
แต่คันนี้มันสิบห้าอย่างนั้นนะพี่ลุงเราเปรียบไปยังวะ
ก็ยังว่าดิ
สายสายหน้าไม่ต้องกลัว
สิบห้าแล้วคันเนี้ย
โอคุมา
แต่ถ้าเหนียวโอเคเลย
ครับสายหน้าไม่ต้องกลัวบอกได้เลย
หลายคนเทพเลยครับ
ถ้าเป็นสายสายดำเมื่อกี้ก็ได้ลุ้นไอ้สายสายสายก๊อฟอ่ะ
สายขาว
เอออย่างนั้นไม่ไม่ดี อย่างนี้ยังพอลุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ออกไปก่อน
มา
โหใหญ่เฮ้ยเบ็ดเฮ้ยเบ็ดเบ็ดจะได้ก็เบ็ดหมานแล้วออก
เอาเบ็ดออกสิเบ็ดหมาเนี่ย
วัดสายใหม่เลยวัดสายเท่าเดิมพี่
โหเยี่ยแม่งใหญ่ชิบหายตัวนี้ว่ะ
ตัวฤดูครับสองพันสิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเหนียวเหนียวเหนียวเดี๋ยวเพิ่งเหนียว
เอ้ย สองพันยี่
พันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสามครับตัวที่สอง หางอย่างยาวเลยนะ
ใหญ่ว่าตัวนี้ว่ะสองโลมาอยู่อะ
พี่พี่ดูหางมันดิ
หนักกว่าปรากฏเมื่อวานอีกอะ
<laughs> พี่ดูหางมันดิ
ปิดเขาเงียงปากนี่ด้วยจบเลยนะมึง
โอ้
เนี่ย
เป็นมือขวายังขึ้นยากเลยซ้ายเดียวโห ซ้ายปวดข้อเลย
ที่ใครขาดไปกูว่าไซส์นี้เนี่ย
ตัวใหญ่ครับ
เออ
ใช้ขาดกับไซส์นี้เนี่ย
ปวดกล้ามเลยอ่ะ
สังเกตไปล่ะงงไหมล่ะข้างหน้าเขาได้เนี่ย
งงปะล่ะอ่ะ
เท้าเราเนี่ย ใช่คันหมามันอยู่โน่นโน่นสองคันโน่น
นี่ก็มานี่คุณดีก็ผมก็เยอะหลายตัวนะถามว่าดีนะ
หมานครับมันหมานครับ นี่ อย่างหนักเลยนะนี่
ถ้าไม่เช็คนะเอาคนอื่นกินขาด
ขาดไปหลายตัวครับ กว่าจะได้
ขาดเอาเก็บเบ็ดไว้มัดใหม่
เพราะว่าเวลามันติดมันเหมือนติดต่อเลยครับ
นะ
จะเหมือนดึงกระสอบทรายเลย ติดเบ็ดเนี่ยมันเหมือนติดกระสอบทรายเลยนะ
ใจกับทุกตัวที่ตกแต่เราตกตัวก็เห็นหมดทุกตัว
มันจะขึ้นยากครับ
ถ้ากินติดพุทจะมันมันกว่านี้เลยเนี่ย
ตัวนี้ใหญ่ชิบหายเลย
แต่ว่าไอ้นี่เขาซ้ายด้วยเขาเข้าทำงานนะ